สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ผมบ่าวนัทสว่างในดินครับ กะมาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับเนาะ ครับผมมีนะครับก็หาแนวอยู่แนวกินใส่แรงใส่ไงคือเก่านะครับ อ่า มื้อนี้ก็ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ อ่าสิเป็น แกงคั่ว กะทิ พริกแกงหมูนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็สิเฮ็ดเป็น อาหารออกไทยๆแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่า หลายครั้งเราก็ อ่าเฮ็ดกะเพราอีสานไปแล้วนะครับบัดนี้เป็น แบบไทยๆแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวมาเบิ่งวัตถุดิบกันก่อนนะครับว่ามีหยังแหน่เนาะครับเนาะเดี๋ยวว่าสิแพนกล้องให้เบิ่งเด้อ นี่ มาละ นี่ครับ ก็มีหมูนะครับ อ่าแล้วก็มี ผักขานะครับ หรือว่า ชะอมนะครับ นี่ ใบผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลูนะครับ ก็มีกะทิ นะครับ มีกะทิชาวเกาะให้เนี่ยแล้วก็พริกแกงนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนำนะครับส่วนผสมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่าน้ำปลานะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ผงนัวจักหน่อยนะครับ อ่าเอาเบิ่งวัตถุดิบแล้วนะครับเนาะบาดนี้ก็ สิลุยเลยบาดนี้ นะครับ เดี๋ยว บ้านเราขออนุญาตเตรียมหม้อแป๊บนึงเดี๋ยวพอกันครับ ครับผมบาดนี้ก็ เตรียมหม้อแล้วเนาะครับบาดนี้ก็ ลุยโลดบาดนี้ครับอ่ะกะทิลงครับ ฟังแต่เสียงหม้อฟดรวด อ่ากะทิเอาลงครับบาดนี้ กะทิลงแล้วนะครับ บาดนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเคี่ยวกะทิให้มันแตกมันนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเนาะ เคี่ยวกะทิให้มันแตกมันนะครับ อ่าฝาหม้อปิดจักหน่อยครับบัดนี้ฝาหม้อปิดนะครับ อ่าเดี๋ยวกะทิเขาแตกมันแล้วมันเดือดจักหน่อยนะครับ เอาหมูลงครับบาดนี้ อ่าครับผมบาดนี้ปุ่นหม้อเขาเดือดได้ที่แล้วนะครับเนาะนี่ กะทิยังได้ที่แล้วอ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาหมูลงนะครับ บาดนี้จะเอาหมูลงเด้อบาดนี้ อ่า มา หมูที่หั่นเตรียมไว้แล้วนะครับเนาะ ลงไปบาดนี้ นี่ โอ้ อ่าบาดนี้ คั่วหมูให้สุกเลยนะครับ อ่า มาเดียว คั่วหมูให้สุกนะครับ นี่ คั่วหมูให้สุกครับบาดนี้ อ่าเดี๋ยวปิดฝาจักหน่อยนะครับหมูสุกแล้วก็ผักลงเลยครับไม่ยากนะครับ ปรุงรสพร้อมแต่เนื้อโตเลย อ่าครับผมบาดนี้คุณหม้อเขาเดือดได้ที่แล้ว นะครับสีสันออกมาแล้วนะครับเพราะว่าเขาใส่พริกแกงไปแล้วหมูเริ่มสุกแล้วนะครับบาดนี้ นะครับ บาดนี้เขาก็จะมาปรุงรสครับบาดนี้ อ่าปรุงรสครับบาดนี้ อ่า น้ำตาลปี๊บครับ ใส่ไปเลยครับแล้วแต่ผู้มักหวานมักบ่หวานนะครับ อันนี้ใส่ประมาณนี้นะครับเนาะเราได้ใส่ประมาณนี้ครับบ่เอาหวานหลายเอาพอดีประมาณนี้นะครับเนาะ อ่านะครับ อ่าคนเข้าไปครับ อ่ามานี่ก็ ปรุงรสนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ นี่น้ำปลาเขานะครับ ผู้ใดมักจางก็ใส่หน่อยผู้ใดมักเค็มก็ใส่หลายหน่อยบาดใส่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับบาดนี้ อ่ะหม้อเดือดได้ที่ก็ ปิดฝาจากหน่อยครับบาดนี้ฝาจากหน่อยนะครับ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับบาดนี้ก็ นะครับขั้นตอนต่อไปก็เอาผักลงเลยครับบาดนี้หม้อเขาเดือดได้ที่แล้ว นะครับนี่ ยันกล้องให้เบิ้งนี่ครับหม้อเดือดได้ที่แล้ว อ่ะขั้นตอนต่อไปบาดนี้ครับ เอาผักเขาลงเลยครับ อัพ ผักขาใส่ ใบนางเลือดใส่นะครับ อ่าหรือว่าใบชะพลูนะครับ เป็นยาทั้งนั้นเลยนะครับนะผักพื้นบ้านเขานี่ นี่ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ นี่ โอเค บ่ต้อง ต้มโดนนะครับเพราะว่าผักอันนี้มันสุกเร็วอยู่แล้วนะครับ นี่ อ่ะเสร็จแล้วครับ ปิดแก๊สนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ นี่ ต้องอย่างมากมายนะครับ อ่าชิมรสนิดนึงนะครับ อ่าโอเคครับ ก็พอดี นะครับ เดี๋ยว บ่ได้ก็จะให้เบิ้ง หน้าตาสีสันออกมานะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับนี่ สีสันออกมาน่ารับประทานนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันว่า เดี๋ยวบ้านหน้าก็จะ ขออนุญาตเตรียมตักใส่ถ้วยนะครับ ให้เบิ่งนะครับ หาปลาเข่าได้ป่ะนี่นะครับแป๊บนึงครับ
เออ ปลาป๋องเอาบ่ปลาป๋องอ่ะ
ครับผมบัดนี้ก็สุดท้ายแล้วครับบัดนี้ นะครับตักใส่ถ้วยแล้วสิหาปลาเข่าแล้วนะครับ นี่ หาปลาเข่าแล้ว นะครับเดี๋ยวบ้านหน้าก็จะให้เบิ่งหน้าตาสีสันออกมานะครับ อ่ะ มาแล้วครับเสร็จแล้วครับ นี่พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อพ่อพี่น้อง นะครับ
อันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวแม่
แกงคั่วหมูใส่กะทิ
สิ
นะครับ
ธุระหยังบ่
ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับเนาะบัดนี้ก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเขานะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ มานากูมีอย่างไรนะครับเพราะว่า อ่าช่วงนี้ บ้านเมืองเขานะครับเกิดวิกฤตโรคระบาดนะครับก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องเขานะครับ ดูแลรักษาสุขภาพเลยเด้อครับเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ มีเงินมีทองใช้ตลอดปีมีโชคมีลาภตลอดปีนะครับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
บอกอีหยัง
บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับพบกันคลิปหน้านะครับเด้อสวัสดีครับ
โอ้ยนาย